สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวเรามารับสกินฟรีกันดีกว่า ก็จะเป็นการดูแข่งขันโปรลีกนะคะ สองพันยี่สิบสี่ Summer นะทุกคน ก็จะได้รับเป็นสกิน legend หรือว่า heroic ถาวรกันไปเลย แบบฟรีๆนะคะ คลิปนี้ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเลยนะคะ เพื่อไม่พลาดกิจกรรม rov อะไรใหม่ๆนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามากดเข้าไปเลยนะคะ เอา กดตรงนี้ไม่ได้นะ อ่ะกดกากบาทไปก่อนนะ ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน ห้า นาที Golden เติมเกม เติมเกม rov ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม rov บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ไอ ดี เกม rov มาแนะนำนะ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี นะคะ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ไอ ดี มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ไอ ดี rov ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ตรงนี้นะคะเข้ามาตรงมุมซ้ายบนนะคะ ข้างๆรูปโปรไฟล์จะเป็นถ้วยรางวัลเขียนว่า อาร์ พี แอล นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการแข่งขัน rov Pro League Summer นะ เดี๋ยวเรามาดูตรงกิจกรรมนะคะทุกคน นี่ก็เข้ามาแบบว่าเข้าสู่หน้าเชียร์จะได้รับไปเลย สิบ คะแนนนะคะ เราก็ทำการกดเชียร์นะคะ อ่ะ ถ้าเรากดเชียร์เราจะได้ ยี่สิบ คะแนนนะ แต่มันมีตั้งแต่วันที่สามแล้วนะ คือไม่ได้ทันดูนะคะ เพราะว่า เออไม่ค่อยว่าง อันนี้ก็ระหว่างบุรีรัมย์กับ ดี แท็ก ทารอนนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบนะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ถามว่าถ้าเราติ่งทีมไหนนะคะ เราติ่งเบคอนนะทุกคน <laughs> แต่เราไม่ได้ดูเลยอะ ประมาณนี้นะคะ ก็มาดูเป็นตารางแข่งนะคะ จะมีวันที่สาม แล้วก็วันที่สี่กุมภา แล้วก็จะมีวันที่ห้ากุมภานะ อุ้ยแต่เราอยากรู้ว่าเนี่ย อ่ะ วันนี้สาม สี่ ห้า อ่ะ เบคอน ประมาณนี้นะคะ เป็นตารางแข่งสำหรับวีคแรกนะคะ ซึ่งมันมีทุกวีคอยู่แล้วนะ สำหรับแบบว่า rov แข่งโปรลีกอะไรประมาณนี้นะคะ เฮ้ย มี มีวิดีโอเปิดตัวซีซั่นด้วย อ่า มาละ เฮ้ย ทุกคน อันนี้เป็น เฮ้ย นี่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  คนนี้เหมือนเขาย้ายมาจากอะไรนะ พูดว่าไงดี เหมือนเขาย้ายมาจากอันเนี้ยทุกคน เออ ย้ายมาจาก ดีแท็กทารอนมาเบคอน นี่ เอ้ย อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า โฉมหน้าของนักแข่งนะคะ
ใครมันจะไปรู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับวันพรุ่งนี้
อ๋อ
ใครมันจะไปรู้
เหมือนแบบว่า
ว่าทีมไหนจะก้าวข้ามรูปแบบเดิมๆไปก่อน
คือ RV Pro League อะทุกคน
ใคร
สมาชิกอะ
มันจะไปท้อ
ย้ายอันนี้ บ่อยย้าย
safe zone
ไม่ ไม่ใช่ย้ายบ่อยนะ แบบว่าเขาย้ายทีมอะไรอย่างงี้กัน ก็มีหลายคนอยู่นะคะ แล้วก็ไม่ได้ตามขนาดนั้นนะ แต่ก็แบบว่าเห็นคร่าวๆอะไรประมาณนี้นะ ตามแบบใน TikTok ใน Facebook ประมาณนี้นะคะ น่า อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย ทีมตึงนะคะ อ่ะ เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะคะทุกคน ทุกคนสามารถไปดูได้ที่ rov นะคะ <laughs> ใน ในถ้วยแชมป์ rov Pro League นะ อ่า วิธีเก็บคะแนนนะคะ ก็จะเป็นรอบเก็บคะแนนนะคะ จะมี หนึ่ง นาทีนะคะ ถ้าดูการแข่งขันครบ หนึ่ง นาทีก็จะได้รับไปเลย สิบ คะแนน ห้า นาที สิบห้า นะคะ แล้วก็ สิบ นาทีนะคะ ได้ สามสิบห้า คะแนนนะ แล้วก็ ยี่สิบ นาทีจะได้ไป ห้าสิบ คะแนนทุกคน โอ้ แล้วก็จะมีแบบว่าคำถามระหว่างไลฟ์นะคะ จะเป็นโพลคำถามนะ ถ้า ยี่สิบห้า คะแนนนะคะ ก็จะได้ ยี่สิบห้า คะแนนต่อคำถามนะ วันละสองคำถาม แล้วก็กดเชียร์ทีมโปรดนะคะ ก่อนเริ่มแข่งขัน แต่ละแมตช์อ่ะก็จะได้ไป ยี่สิบ คะแนนนะคะ ถ้ารอบชิงแชมป์คะแนนก็จะเพิ่มขึ้น ตามนี้เลยนะทุกคน ยังไงก็ได้สกินฟรีแน่นอนนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูแบบว่าวิธีแลกคะแนน อ่า วิธีแลกคะแนนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมีลูกกวาดสีรุ้ง มีเพชร มีอะไรอย่างงี้นะ มีเป็นบาร์ อีโมจิ ตอนนี้เรามี เจ็ดสิบ แต้มแล้วแล้วเออได้บ้างเนี่ย มีเอฟเฟกต์นะคะ มีลูกแก้ว มีท่าเต้นนะ มีตาลเชิญรูปโปรไฟล์นะคะ ใช้ สามพัน แล้วก็ตาลเชิญ heroic ใช้ ห้าพันสองร้อย นะคะ แล้วก็ legend เป็น ห้าพันเก้าร้อย นะคะทุกคน อุ๊ย เราว่าทุกคนแบบว่ามีสิทธิ์ได้นะคะ กดการแลกเปลี่ยนก็คือ ก็สามารถแลกของรางวัลได้ถึง เอ่อ แลกของรางวัลได้ถึงวันที่ สิบสาม นะคะทุกคน ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำการดู rov Pro League เอ้ย อันนี้จะเป็นเลย สกินใหม่เหรอ สกินใหม่ Pro League เหรอ เนี่ย เหมือนตัวอะไรสักตัวเหมือนลาวิวอ่ะ อ่ะ มานะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองดูให้ครบนะคะ อ่ะ คือตรงมุมขวาข้างๆเนี่ย มันจะมีแบบว่าเวลาจับนับให้เราอยู่นะ ในคลิปอาจจะไม่เห็นนะคะ เพราะว่า <laughs> หน้าจอเราคอม เอ้ย มีอย่างงี้ด้วย โซ่อนาคต อ่านนี่นะ แม่จ๋าพี่ทิมบังตา ทาร่า เฮ้ยตอนนี้เหลืออีก ยี่สิบเจ็ดวินะคะ ใครแบบว่าชอบทีมไหนหรือว่าติ่งทีมไหนก็ลองไปดู rov กันนะทุกคน แต่ถ้าใครที่ดูผ่าน Facebook นะคะ แนะนำว่ามาดูในตัวเกม rov อาจจะคุ้มกว่านะ เพราะว่า จะได้เป็นแต้มไปนะคะ เอ้ย ตอนนี้ครบแล้วนะคะ สามารถกดรับได้เลย นี่ ก็จะเป็นแต้มนะคะ ได้มาแล้ว สิบ แต้ม หกสิบ วินะคะ ประมาณนี้โอ้ยวิธีสะสมง่ายมากๆ ตอนนี้มาดูแต้มนะ ตอนนี้แต้มเมื่อกี้มี เจ็ดสิบ นะคะ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น แปดสิบ แล้ว จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสกินคร่าวๆนะคะ นี้นะคะ เป็นสกินระดับ Legend อ่ะ น่ารักมาก เป็นแบบว่าสาวเมโลดี้เมโลใจนะคะ นี้นะคะก็จะเป็นสกินระดับ Heroic นะคะ ซึ่งจะแจก Heroic ห้า ตัว แล้วก็ Legend ห้า ตัวนะคะทุกคน เดี๋ยวรางวัลเพิ่มเติมเราจะขึ้นให้ไว้ดูตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นสกินทั้งหมดแล้วก็ตามเชิญรูปโปรไฟล์นะคะ ก็จะเป็นรับง่ายๆตามที่เราสอนในคลิปเลยแบบว่า ก็รีบมารับกันนะทุกคน คลิปนี้ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน